เอาละครับจวดแล้วครับ ได้เวลา ลุยกันเต็มรูปแบบแล้วสำหรับทีมงานมาลีรัตน์ครับผมเปิดหัวกันที่ ป๋าผู้อาวุโสสุดของทีมงานครับ ในชุดนี้ สติกเกอร์ข้างประตูคนขับนั้นบาดใจเหลือเกินครับ คำว่าแก่ พูดเบาๆก็เจ็บ นะครับ ส่วนข้างซ้าย เขียนว่าหงุดหงิดสะกิดได้ นี่ครับบ่อดินของทีมงานมาลีรัตน์ จัดหนักจัดเต็มครับ6 ล้อ 4 คันวันนี้ เนื่องจากว่า ทีมงานมาลีรัตน์นั้น ออกกันทั้งหมด3หน่วยแล้วครับ นี่ก็คือหนึ่งในหน่วยของทีมงานมาลีรัตน์ ชุดนี้โกเบโก้ SK 140 Super XM ครับ ส่วนอีก2ชุดนั้นก็จะเป็น เจ้าแคท นะครับอีก2ชุด ทีมงานนี้ รถไมคโคร3คัน3ทีมงาน บ่อดินลึกๆนะครับ 5-6 เมตร ปล่อยตัวออกมาแล้วคันที่2ขึ้นบ่อชันๆ เนืดๆ คันที่3ครับ แต่รถแบคโฮนี่ดังดีเหลือเกิน คันที่4นั้นก็จะเป็นสาวนุ่นน้ำซิ่งครับ สาวสวยจากบ้านถนนชัย วันนี้ทำงานอยู่ที่บ้านละหารครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่ามกลางสภาพอากาศ ที่ค่อนข้างที่จะอุณหภูมิสูงครับร้อนจัดเลยครับ ดินขุดง่ายๆใส่กันเต็มที่ มีงานเยอะ เพราะว่า คุณภาพครับการันตีชื่อเสียงของทีมงานมาลีรัตน์ ใส่ดินอย่างกับงานเหมาเลยครับ ไปแล้ว สาวนุ่นเข้ามา ร้อนมาก ก่อนหน้านี้6ล้อนี่ 6-7 คันแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่4คันเท่านั้นเอง แบ่งออก เป็น3ทีม6ล้อขาดตลาดครับ ไปแล้ว ส่วนใหญ่นะครับ6ล้อก็จะเป็นรถเท่าแก่ทั้งนั้น รถร่วมก็มีไม่กี่คันครับ รอ6ล้อครับ รอรถ6ล้อ วิ่งก็ ระยะทางก็ รถแมคโครนี่ก็ต้องรอพักหนึ่งนะครับ พักหนึ่ง 10 นาทีได้แหละกว่าจะมา นี่ครับทางขึ้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมงานมาลีรัตน์นี่เขาจะ ขุดลงชั้นล่างอีกหรือเปล่านะครับทั้งหมดชั้นนี้แล้ว ต้องดูแผนการก่อน ดูงานแล้วก็เดี๋ยวดูสภาพพื้นที่ก่อนนะครับขุดมาหมดตรงนี้ก่อน ฝั่งนี้น้ำเยอะเลย ความลึกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 เมตร 6 เมตรนะครับ ลึกมาก ล่อไป บ่อนี่นะครับเนื้อที่ก็เกือบ2 ไร่ครับ หรือว่า2 ไร่ก็เนี่ยประมาณนี้แหละ ล่อไป 2,000 กว่าเที่ยวแล้ว แต่ว่าทีมงานมาลีรัตน์นี่เขาใส่ดินเยอะ ถ้าบางทีมงานใส่ดินน้อยๆหรือว่าบางที่ นะครับ หาดินลำบากเนี่ยใส่น้อยๆจำกัดดินเนี่ย ก็อาจจะตกไป 3,000 กว่าแล้วก็ได้นะครับ ใส่ดินเยอะมากทีมงานมาลีรัตน์ คุณภาพ การันตีครับ โฆษณาด้วยตัวเองเลย ในหน้านี่สบายเลยครับ งานจะวิ่งมาหา นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนั้น งานจะวิ่งมาหา แทบไม่ค่อยได้หางานแล้วครับแต่ใส่ดินเยอะเนี่ยมีแต่คนอยากได้ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย นะครับ สุดยอดครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ